ครับหลวงพี่ฝากประชาสัมพันธ์ให้หน่อยครับผม รุ่น100 ปีนะ
เหรียญที่ระลึก หลวงปู่เอี่ยม100 ปี 2567นะครับเป็นครบรอบ100 ปียันต์ 4แล้วก็เป็น เหรียญที่ระลึกเพื่อในวาระที่พระเดชพระคุณพระวนาโกศลเถระหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโรท่าน สร้างเหรียญรุ่นแรกคือ 2467 นะครับ ปีนี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดหนังราชวรวิหารนะทุกคนนะก็จะพามา ชมนะรุ่นใหม่นะครับครบรอบ100 ปีนะครับยันต์ 4นี่ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ก็จะพามาอัปเดตนะว่า ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เหมือนจะเปิดจองนะวันที่ 20 ที่จะถึงนี้นะครับผมนะครับนี่ อันนี้ก็ติดตามได้ทาง เพจ Facebook นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังที่ระลึก100 ปียันต์ 4นะมี QR code ให้ด้วยนะครับ ลองสแกนเข้าไปดูนะทุกคนนี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับทุกคนนะวันนี้ก็จะพามาอัปเดตกันให้ชมนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าจุดบูชาวัตถุมงคลก็จะมีเจดีย์หลวงปู่เอี่ยมอยู่นะครับ จุดบูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านหลังนะ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมที่ระลึก100 ปี 67นะครับ
ไม่ต้อง
ของทางวัดนะเป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้ปี54นะครับเป็นเนื้อเงินปะฉลุ 1,200ราคาวัดนะครับ
คนกันอยู่นั่นนาฬิกาคนไป
แล้วก็อันนี้เป็น เสมานะหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสำริดปะฉลุนะปี54 1,700นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงปะฉลุปี54 200นี่อันนี้กำลังเป็น หลายๆเพจกำลังนิยมกันอยู่นะครับตอนนี้นะ ครับ ปะฉลุด้วยนะครับทุกคน นี่เนื้อเงินยังมีอยู่นะ1,200นะครับปี54นะ
ไม่มี number อ๋อ number ไม่มี number มีร่วม
สร้างเยอะไหม
ถ้าเรื่องเงิน20,000 เหรียญ
ก็จะเหลือ2แบบนะครับปี54กล่องเหลืองนี่อะไรครับกล่องเหลืองนี่อะไรครับ
ทองเหลืองทองแดง
ทองแดง
ทองแดง
เราจองเงินพิเศษมา
ที่ทองแดงนะ
อ๋อครับนี่
4,900เงินไม่ได้
ไม่มีหมดหรอก
โอ้ ตามจอง แล้วเราไม่ เอาดิเราจองไม่เอา
ด้านหลัง
จองไม่ทันแล้ว
ยันต์ 4
เองเอานะไปเลยเต่านี่ที่วัดมีอยู่
คือกล่องครับ
3 องค์เหรอ
นี่เป็น
เงินไม่ดูไหมนะ
เต่าเขาไม่มีเป็นชุดอ่ะ
เป็นเนื้อเงิน
นี่ เท่าไหร่ลงเนี่ย
เนื้อเงินสวยเลยเนื้อเงินนะครับ
คือมันโดนอากาศโดนอะไรเขาไม่ได้ตีไว้ที่เขาตีมันก็จะใหม่
เนื้อเงิน
ผมจับก็สวยแบบ
1,200นะ โค้ดมันเป็นโค้ดอยู่ด้านล่างนี้นะทุกคน
นี่สำริดสำริด700
อ๋อสำริด700นี่นะสำริดนะครับนะสำริด
ได้
เราจะจอง100 ปีกลัวไม่ได้ผมนะ
นั่งตัว
กลัววันเดียวไม่ทันแดด
เนื้อสำริด
ไม่มี
700นะครับ
ถ้ามีหลังข้างนี่เดียว ทางนี้
ด้านหลัง
เนี่ย
ที่วัดยังมีอยู่นะครับ
ที่อยู่แล้วมัน
ที่วัดยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะสำหรับปี 54
ตั้ง20,000เหรียญ
นี่กล่องจะเป็นสีฟ้านะครับสำริด
พระบูชาไปเลย
ทองแดงจะเป็นกล่องสีเหลืองนะครับ
แล้วมวลสารมีไหมลุงเนี่ยไม่มี
ด้านหลัง
มวลสารผสมนะ ผมไม่รู้นะ
เห็นขายกันเยอะเลยลูกชิ้น
ว่าที่เห็น
เนี่ย เนื้อทองแดง
พระบูชานี่2,000เหรอพี่พร้อมตู้เลยเหรอ
ไม่ลงตู้ฮะ
เหรียญจะเล่นได้
ไม่ลงตู้
ครับ
ยังไม่ได้จ่าย
มีเหรียญอะไรมั้ง
เนื้อทองแดงนะครับ สวยๆเลยนะครับ
ออยมีอะไรบ้างออย
พิมพ์วัดหนังนะนี่
ผมเลือกลงนี้เหรียญสวยระบุไม่เสีย
มาเช่านะที่วัด
ของเก่าเลยเอาทั้งตู้เก่า
200นะครับทุกคนนี่200นะ200สำริดป่าฉลุเนี่ย700นะเนื้อเงิน1,200นี่เนื้อเงิน
กี่นิ้ว
ไอ้นี่มัน5
1,200
7 นิ้วกี่พัน
7 นิ้ว2,500
สวยๆปักฉลุด้วยนะครับนี่
ของปี54 อันนี้5 นิ้ว อันนี้2,000ใช่ไหม นี่ก็2,000แต่พี่ก็เอา7,500
พี่ก็เล่น
เขาอุดอะไรพี่ข้างล่างมีพระ
โอ้ยไม่สวยเปลี่ยนให้ลง
มีไทยธรรมดา
ก็จะมีพระปิดตานะปี54นะ700นะครับทุกคนเนื้อสำริดนะครับ
ไอ้ก็เหรียญแรง
พิมพ์กลางนะครับ แล้วก็ พระชัยวัดสำริดพิมพ์ใหญ่นะครับปี54 1,000 บาท
เอาเงินเหรอ เอาไปนี่เรียบร้อยแล้วนะ
พระชัยวัดสำริดพิมพ์เล็กนะปี54 500 บาท ที่วัดยังพอมีนะครับทุกคนใครที่มี เวลาสามารถมาเช่าหาบูชาได้นะครับ ตอนนี้
ออยขอภาพไปยัง
คนมาบูชาเยอะมากนะครับ
ไปใช่ไหมเมื่อกี้
ตารุ่นไหน
นี่นะครับรุ่น 54 ยังมีที่วัดนะครับ ทุกคนเนี่ย มีทุกเนื้อเลยนะครับ สนใจเช่าหาได้นะครับ แท้จากวัดแน่นอน ครับหลวงพี่ฝากประชาสัมพันธ์ให้หน่อยครับผม รุ่น100 ปีนะ
เหรียญที่ระลึก หลวงปู่เอี่ยม100 ปี 2567นะครับเป็นครบรอบ100 ปียันต์ 4แล้วก็เป็น เหรียญที่ระลึกเพื่อในวาระที่พระเดชพระคุณพระวนาโกศลเถระหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโรท่าน สร้างเหรียญรุ่นแรกคือ 2467 นะครับ ปีนี้ทางวัดก็เลยเปิดให้จองนะครับ เพื่อที่จะนำปัจจัยทั้งหมดนั้นบูรณะศาลา เป็นศาลาที่อยู่ด้านหลังของคุณโยมนะฮะที่คุณโยมถ่ายอยู่ขณะนี้เดี๋ยวไปถ่ายเก็บภาพโชว์อีกทีหนึ่งก็ได้
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเหรียญที่ระลึก100 ปี จึงเป็นเหรียญที่เปิดโอกาสให้โยมทำบุญนะครับ
ไม่มีเลยผมบอกเลย
ให้โยมทำบุญตาม เช่นทองคำนะครับ สร้างทั้งหมด4เนื้อด้วยกันนะมีทองคำมีเนื้อทองคำลงยาราชาวดีแบบนี้นะฮะ แล้วก็ เนื้อนาคลงยาสีสีเหมือนกันฉลุข้างแบบนี้นะครับ เป็นการแกะบล็อกมือนะครับการแกะบล็อกมือ แล้วก็โดยช่างโต้งนะครับเป็นผู้แกะ และอันต่อมาก็คือเหรียญเงินเหรียญเงินลงยาสองสีแต่ไม่ฉลุ แล้วก็เหรียญที่ 4 ก็คือเหรียญทองแดงลงยาแต่ไม่ฉลุนะฮะรันเลขทุกเหรียญนะฮะ
ครับผม
และแต่ละเหรียญก็จะมีกล่องกำมะหยี่เป็นบัตรคล้ายๆบัตรรับประกันพระแท้เป็น smart card แบบนี้ฮะประมาณนี้นะ
อ๋อครับ
จะเป็นกล่องแบบสวยๆนะครับแบ่งแพ็กเกจสวยๆ
ครับ
แล้วก็ สำหรับทองคำเปิดจองเดือนนี้เลยนะฮะ
เดือนนี้ใช่ไหม
20ครับ 20 กันยาถึง 30 กันยายนนะครับก็คือ
ครับ
20 ถึงสิ้นเดือนพอดีนะครับเปิดจองในเวลา
ครับ
13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่ศาลาการประเรียนหรือว่าศาลาวิหารหลวงปู่เอี่ยมนะครับ
ครับ
ในเวลาบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะครับไม่จำกัดนะฮะว่า ท่านจะเอาทองคำกี่เหรียญจองกี่เหรียญก็ได้เนื้อหน้ากี่เหรียญก็ได้นะครับแต่ว่า
ก็ตามจองเลย
ใช่ครับแต่ว่า มาจองก็สวมหน้ากากอนามัยและนำบัตรประชาชนมาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นยอดเงินที่สูงนะฮะแล้วก็ทองคำนี้จะไม่สามารถเลือกเลขได้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระวิเชียรโมลีท่านจะเป็นผู้จับฉลากเลขให้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่เลข1ถึง9ทุกเหรียญทุกเนื้อวัดจะขอเก็บนะครับคือวัดจะเก็บไว้เพื่อวัดจะออกประมูลให้คนทำบุญนะฮะก็คือเลข1ถึง9เนี่ยจะไม่มีใครได้มีสิทธิ์นะฮะได้รับ
ครับผม อืม ครับ อืมครับผม
แต่เลขที่เหลือนั้นแล้วแต่วาสนาชะตาว่าเราจะได้เลขอะไรนะครับแต่ว่าถ้าจะจองทองคำฝากจองได้ไหมแต่รบกวนมาจองเองดีกว่าครับเพราะว่าเป็นยอดเงินที่สูงกลัวครับกลัวยอดเงินและอย่างเราจองเองเรามารับเหรียญเองด้วย
ครับ ได้ครับ <laughs> ครับผม อ๋อ
ก็จะปลอดภัยนะครับ
ครับ
สำหรับทองคำน้ำหนักทองจะอยู่ที่ 18.5 กรัมครับ
อืม
18.5 กรัมก็ตีไปสักบาทกว่าๆนะครับบาทกว่าๆทองคำสร้างเท่าไหร่จองเท่าจะจองเท่าไหร่สร้างเท่านั้นครับ
ครับ
สร้างตามจำนวนเท่านั้น
อ๋อครับผมตามจองเลยครับผม
ใช่ครับแล้วก็เนื้อนาคก็ลงยาสีสีนะครับ จองเท่าไหร่ก็สร้างเท่านั้นรันเลขเหมือนกันนะครับรันเลขเหมือนกัน
ตามจอง ครับผม อืม
และอันที่ต่อมานะครับ เนื้อที่3คือเนื้อเงิน
ครับ
ขอบอกราคาทองคำก่อนนะครับทองคำจะอยู่ที่เหรียญละ 65,000 บาทครับ
ครับผม
เนื้อนาคจะอยู่ที่เหรียญละ 36,000 บาท
ครับ
นะครับเนื้อเงินจะอยู่ที่เหรียญละ 2,500 บาท
ครับ
เนื้อทองแดงจะอยู่ที่เหรียญละ600 บาทนะครับทุกเหรียญเนี่ยทุกเนื้อนี่ลงยาหมดเลยนะครับ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ไม่มีชุดกรรมการนะครับเป็นชุดแยกแบบนี้
ครับ
เนื้อเงินเปิดจองวันที่1ตุลานะครับ 1ตุลาแล้วผ่านระบบเฟซนี้เท่านั้นนะฮะ
ครับ Facebook นี่นะครับ
ผ่านเพจนี้เท่านั้นนะครับเพจอื่นไม่ใช่นะฮะต้องเพจนี้เท่านั้น
ครับผม อืม
เพจเหรียญที่ระลึกปี 2567 ครบรอบ100 ปียันต์ 4นะครับ
ได้ครับสแกน QR
ใช่สแกน QR code ได้เลยนะครับ ถ้าค้นไม่เจอ QR code ก็ลิงก์ขึ้นเลยนะครับกดขึ้นเลย
ครับผม
แล้วก็1สิทธิ์จองเนื้อเงินได้คนละ1เหรียญนะฮะ
หนึ่งเหรียญเท่านั้น
หนึ่งเหรียญเท่านั้นต่อบัตรประชาชนต่อเบอร์โทรอย่างนี้นะ
ครับผม
แล้วก็ทองแดงได้คนละ3เหรียญครับ
สามเหรียญเท่านั้น
ใช่ครับจะเอาเต็มก็ได้หรือจะจองทองแดงเหรียญเดียวก็ได้ครับแต่ว่าเขาให้เต็มอัตรานั้นคือเนื้อเงิน1เหรียญ
อ๋อ ครับ
ทองแดงคนละ3เหรียญครับ
ยังไม่มาใช่ปะ
นะครับใช่แล้วก็ต่อมาก็คือเหรียญทั้งหมดเนี่ยปัจจัยทั้งหมดอะบูรณะศาลาหลวงปู่เอี่ยมทั้งหมดเลยครับ
เนาะเดี๋ยวพาไปชมนะครับผม
ใช่เดี๋ยวให้โยมพาไปชม แล้วก็ทองแดงจะอยู่ที่เหรียญละ600 บาทครับจะมีกล่องกำมะหยี่มีแพ็กเกจสวยงามนะครับตามที่คณะกรรมการก็หลาย
600 ครับผม
ๆ ท่านนะครับ ที่เป็นกรรมการอย่างเช่นโดยที่ช่างแกะนี่คือช่างโต้งนะครับประธานดำเนินงานหลาย
ครับ
ๆ ท่านยกตัวอย่างนะฮะคณะกรรมการก็อย่างมีโยมพี่โอ๊ตโยมพี่ตีพรพระศิวะอย่างนี้ แล้วก็ประธานฝ่ายที่ปรึกษาใหญ่ก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิเชียรโมลี
ครับ
แล้วก็คณะกรรมการวัดหนังอีกหลายท่านนะครับพระภิกษุสามเณรทางวัดหนังประชุมกันตกลงกันว่าให้จองผ่านระบบออนไลน์คือเนื้อเงินกับ
อ่า ครับ ผม
เนื้อทองแดงเพื่อที่จะให้คนอยู่ทางไกลได้บูชาด้วย
อืม
นะครับวันนี้วัดสร้างเองนะครับ
ครับผม
สำหรับพระเกจิอาจารย์ก็ส่งฎีกานิมนต์ท่านแล้วนะครับมีพระเดชพระคุณหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
ครับ
หลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทอง หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ และอีกหลายท่านครูบาอริยชาติอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอีกท่าน
อ๋อครับผม
ตอนนี้กำลังส่งฎีกานิมนต์ไปอีกหลาย ๆ วัดครับ
ครับผม
ปลุกเสกวันที่ 26 เมษายนนะครับ วันศุกร์ที่ 26 เมษายน 2567 ครับ
ครับ
เป็นวันละสังขารของพระเดชพระคุณพระภาวนาโกศลเถระหลวงปู่เอี่ยมสุวรรณสโรพอดีครับ
ครับ
ก็จะเป็นการครบรอบ 100 ปีแห่งการสร้างเหรียญของพระเดชพระคุณท่านด้วย
อืม
แล้วก็ท่านที่จะเดินทางมาร่วมพิธีนะครับ ก็เริ่มในพิธี 16 นาฬิกานะครับ
16นาฬิกานะ
ใช่ครับบริเวณมณฑลพิธีวัดหนังราชวรวิหารนะครับ
ครับ
แต่คณะกรรมการจะจัดที่วิหารหลวงปู่หรือพระอุโบสถนั้นรอแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
รอแจ้งอีกทีหนึ่งส่วนท่านที่จะเดินทางมาทางรถไฟฟ้าก็มาลงที่สถานีวุฒากาศก็ได้ครับ BTS วุฒากาศ
อืม
หรือจะมาทางรถเมล์ก็สาย 43 สายตองหนึ่งก็ผ่านหน้าวัดนะครับ บอกว่าซอยวุฒากาศ
ครับ
42 ครับ
ครับ
ตั้ง GPS มาก็ได้ และบุคคลที่จะมาร่วมงานนะครับ จะมีเหรียญที่ระลึกอย่างเช่นเหรียญที่ระลึกให้คนละหนึ่งเหรียญนะฮะ
หนึ่งเหรียญ
จะเป็นเหรียญอะไรนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะรอติดตามชม
ได้
แล้วก็สำหรับบุคคลที่จองออนไลน์นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์เปิดในเวลาเที่ยงนะครับ
เที่ยงตรง
เที่ยงตรงวันที่1นะฮะ
ต้องรอเลย
1 ถึง 5 ตุลาครับ1ถึง5ตุลาแต่คาดว่าไม่น่าจะถึง
ครับ
<laughs> อาจจะหมดวันที่1ก็ได้เพราะฉะนั้นก็คือเวลาเที่ยงนั้นเตรียมโทรศัพท์ไว้เลยครับเตรียมโทรศัพท์ไว้เลยแล้วก็จะมีลิงก์ขึ้นจากเพจนี้
เออครับผม ได้ อืม
จะมีระบบโอนเงินเป็นบัญชีของวัด
ครับ
แล้วก็จะมีค่าส่ง 100 บาทนะฮะเราไม่ต้องมารับเหรียญเองใช่ครับ
ครับผม
จะมีเหรียญไปที่ระลึกไปถึงบ้านเลย
ได้ครับ
นะครับเป็นเหรียญที่ packing
ครับ
กรรมการก็จะไม่เห็นเลข
อืม
ผู้เช่าก็จะไม่เห็นเลขเหรียญ
ครับผม
จะไปถึงบ้านเลยนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์เจริญพรทุกท่านนะครับร่วมบุญกันแล้วก็
ได้ครับ ได้ครับ
ปัจจัยทั้งหมดบูรณะศาลาการประเรียนที่ญาติโยมมาจำศีลมารักษาศีลอุโบสถนะครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านขอเจริญพรนะครับครับครับ
ครับ ครับสาธุครับทุกคนครับสวัสดีครับ
อ๋อโอเค
ก็จะมีปีนะ ปี15นะครับ สามอดีตกระไหลทองนะครับ 2,500นะครับ
ได้ครับ เหรียญเงินเหรียญ 1,200นะยุดยกโชฟ้าใช่ครับ
นี่นะครับแล้วก็ทองแดงนะครับ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะฮะ
ทองแดงยันสี่ นะปี15นะครับ2,000
ใช่ฮะ มีครับ20เหรียญพอมีอยู่ครับ
อันนี้ปี15นะครับ2,000นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
เดี๋ยวจะมาส่งให้ดูนะรายละเอียด
แล้วก็มีปี39ด้วยนะครับทุกคน39เนี่ย300นะครับ
นะฮะ
เนื้อทองแดงเนื้อทองแดงปี39มันปูอันนี้มันปู
อยู่สำนักงานอาตมาเข้าสำนักงาน
นะเมื่อสักครู่นี้เป็นผิวไฟนะครับนี่
อยู่หน้าตู้นะ
อันนี้ยัน 5นะครับผม39 300นะ นี่นะครับ ก็ยังมีให้เลือกเยอะเลยนะทุกคน
ได้ครับเดี๋ยวส่งเลขบัญชีถ่ายออนไลน์อยู่เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้รับ
นี่ครับนี่ปี54นะเนื้อเงิน
ที่
ยังเหลือเยอะเลยนะมาเช่าหาที่วัดได้นะทุกคน
เขาถ่ายลง YouTube อยู่ก็เลย ไม่รู้พูดผิดพูดถูกหรือเปล่าลุง
นี่ครับ
ไม่ค่อยออกหนังสือแล้ว
นี่นะครับเนื้อเงินนะครับ
ครับครับ
เท่าไหร่ต้องพี่1,200
ใช่ครับ 1,200 โอเคครับครับครับ
1,200 นี่
หมดแล้วไม่มีครับของโยมครับไม่ใช่ของอาตมาหรอกของโยม
ยังเหลือ
โยมเขาอาจารย์ใส่
ตรงนี้ก็จะเป็นศาลานะครับที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับทุกคน นะครับในรุ่น100ปีนะ ของหลวงปู่เอี่ยม นะครับนี่วัดหนังนะนี่ก็เป็น วัตถุประสงค์นะครับของทางวัดที่จะสร้างเหรียญ100 ปีนะครับผม นะครับก็เตรียมตัวเลยนะเนื้อเงินกับเนื้อ ทองแดงนะครับผมนะเปิด1 ถึง 5นะครับผมนะ1 ถึง 5รีบจองเลยนะครับ นี่ ก็พามาชมกันนะครับผม ส่วนเนื้อเงินเนื้อนาคเนี่ยก็ตามจองเลยนะครับก็สามารถมาเช่าหาที่วัดกันได้ตามรายละเอียดที่พระอาจารย์ได้แจ้งไว้นะครับในต้นคลิปนะทุกคนนี่ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ